เอาเถอะพ่อเข้าเถอะโฆษณาโรงเรียนเขาเองไม่ได้อะไรคุณผู้ชมคือผมเนี่ยด้วยความที่ผมก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
เอ้า ครับ
ก็เลยขออนุญาตน้องไนท์น้องต้นหอมน้องแจ๊คนิดนึงว่าช่วยโปรโมททีมผมหน่อย นะครับตอนนี้โรงเรียนผมเนี่ยดูกันทั้งโรงเรียนเลย
เฮ้ย กรุงเทพคริสเตียนดูทั้งเรียนและที่สำคัญคือโฆษณาตัวนี้ทำเจ๋งมาก
ครับ เออ
เอาจริงเหรอ
เจ๋งมากๆเจ๋ง
จริงจริง
โฆษณาเกี่ยวกับอะไรโฆษณาแบบให้มันเรียนโรงเรียน
มากๆ
ทีมโรงเรียนเขา
นี้
โฆษณาทีมโรงเรียนฟุตบอล
อะ เออนี่
ม่วงทองม่วงทองดู
คริสเตียน คริสเตียน
โอ้ มาลุลีร่มนี้มืดมน ความเหลือทนอับจนหัวใจ ต้องพรากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่นั่งลงฟังกับยาย
น่าเบื่อ ลุงกับป้า เบื่อปะ ไปดูบอล เป็นไง มันปะ
เก๋ตายแล้ว
เป็นไงครับ
เป็นไงคร
เป็นไงัฮะ
บ
พี่ต่อฟีโนดูอยู่นี่ถึงกับแบบตายแล้วงานดีมาก
ต้องเรียกเลยนะต้องเรียกผู้กำกับโฆษณาชิ้นนี้
ค่ะ
เออ
ไปคุยเลย
เออ
เรียกไปคุยในบริษัทของฟีโน
ฟีโนมีน่านี่ถือว่าเป็นบริษัทโฆษณาดังอันดับโลกเลยนะคะได้รับ
อ
เรียกไปื
ม
รางวัลอันดับโลก
ปุ๊บถาม คุณทำโฆษณาอะไรออกมาครับ
นี่เด็กทำนะ
เด็กทำฮะ
นี่เด็กทำนะคะ
จริงๆนี่เก่งมาก
คุณทำ โฆษณาอย่างนี้ออกมานี่มันโดนใจผม
เออ
ช่วยมาทำโฆษณาให้ผมหน่อย
มีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะไม่ได้เปิดให้ดูอันนี้ยิ่งเจ๋งใหญ่เลยแบบว่าเทคนิคเขาในการไอ้นี่เวอร์ชันโอ้โห
3D
โอ้มี 3D
มันก็เจ๋ง
เป็น 3D ด้วย
ด้วย
เจ๋งมาก
เป็น 3D ออกเหลี่ยมๆนิดนึงอ่ะ แต่ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเจ๋ง
งานเด็กอ่ะยังไงก็ฝากด้วยกันละกันนะครับว่าถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปเชียร์ BCC ของเรา
ม่วงทองขอเพลงเชียร์โรงเรียน
BC ลุก BC เร็วลุกเร็วลุกเร็วรีบลุกเข้าไปชิงชัยเอาชื่อให้ลือชาลุกเราลุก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 เราลุก
อ้าวลุกลุก
ลุก
ลุก
ลาเลยครับ
ไปลุกเร็ว
เด็กในโรงเรียนนี่เต้นแบบลุกกันใหญ่เลยโรงเรียนชายล้วน
ลุกทุกคน
ลุกทุกคนเลย
ชายล้วนอ่ะ
ฉันชอบนะเพลง
เป็นไง
ฉันชอบฉันอยากจะไปเชียร์ด้วยนะ
เพลงนี้เด่นมากแล้วพอร้องปุ๊บลุกกันใหญ่เลยลุกกันพึบพับพึบพับ
ชายล้วนจริงเหรอ
ชายล้วนดิ
เพราะนั้นผมเห็นมี leader ประจำโรงเรียนนี่ก็เป็นศิษย์เก่าด้วย
การแสดง
บางคนแฝง
อ๋อแฝงมานะ
ขอบคุณมากน้องจอย ได้โปรโมทแล้ว